สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะดิฉันพิมพ์รวีทังสุบุตรค่ะ
ผมไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการอายุวัฒนะครับ มาพบกับคุณผู้ชมเช่นเคยนะครับ ทุกวันจันทร์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปครับ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมจะได้พบกับเรื่องราวสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะคะโดยเฉพาะเรื่องการรู้เท่าทันโรคมะเร็งด้วยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เป็นโรคมะเร็งจะได้รู้วิธีป้องกันหรือถ้าใครเป็นแล้วนะคะจะได้รู้วิธีรักษารวมถึงทำอย่างไรให้ชีวิตของเรานั้นมีความสุขอยู่กับโรคมะเร็งได้
ครับ อือหือ ครับผมคุณผู้ชมครับแบบนี้เขาเรียกว่ารู้ทันมะเร็งนะครับ วันนี้ผมขออนุญาตคุณหมอสมหมายทองประเสริฐนะครับหยิบหนังสือบางช่วงบางตอนมาอ่านให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับ
ค่ะ ไหนคะเล่มนี้
นี่ครับน้องกวางครับนี่
รู้ทันมะเร็งคำพูดที่พี่ไทยพูดเมื่อกี้นี้เลย
ถูกต้องครับ
แม้อย่างนี้ละค่ะหลายๆคนบอกว่าฟังคำว่ามะเร็งแล้วเนี่ยนะถ้าเกิดว่าเป็นเนี่ยโอ้โหบางทีถึงกับเข่าทรุดเลยทีเดียวไม่มีใครอยากจะเป็นโรคนี้หรอก
อ่า อ่านี่ครับ
อืม
คุณอัศวินทองประเสริฐนะครับได้เรียบเรียงเอาไว้นะครับในหนังสือเล่มนี้นะครับซึ่งอ่านแล้วผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับฟังนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สุขภาพของคนเราเนี่ยนะครับเมื่อแก่ตัวลงก็มีแต่ทรุดลงทุกวันนะครับ
อืม
ก็เหลือแต่แค่กำลังใจเท่านั้นนะครับที่ต้องต่อสู้ต่อไปนะครับ
ใช่ค่ะ
ผมขอฝากไปยังผู้อ่านทุกๆท่านหากตนเองหรือญาติพี่น้องเป็นโรคมะเร็ง
ค่ะ
อย่าเพิ่งทราบหรือว่าเริ่มเป็นหรือว่าเป็นมานานแล้วนะครับก็อย่าเพิ่งสิ้นหวังหรือท้อถอยในชีวิต
อืม
ลองมาพบกับคุณหมอรับคำปรึกษาแนะนำจากคุณหมอถึงวิธีการดูแลตนเองครับ
ก็เป็นส่วนหนึ่งของหนังสือรู้ทันโรคมะเร็งนะที่สำคัญต้องติดตามรายการของเราให้ดีด้วยนะคะในช่วงทันโรคกับหมอสมหมายค่ะแน่นอนว่าจะได้รับเกร็ดความรู้เกี่ยวกับเรื่องโรคมะเร็งอย่างแน่นอนแต่ว่าช่วงแรกนี้สิคะคุณผู้ชมคะพี่ไทยมีแขกรับเชิญพิเศษมาใช่ไหมคะ
อืม แขกรับเชิญพิเศษของเราในวันนี้นะครับ
<laughs>
ลอยลูกอินหยาดฟ้า
โอ้โห
อย่างนี้เลยครับ
โอ้โห เสียงบาดใจสาวมากเลยอ่ะ
ท่านเป็นถึงบรมครูเลยนะครับแค่นั้นยังไม่พอนะครับศิลปินแห่งชาติด้วยนะครับ
<laughs> อืม
ไม่ว่าจะร้องเพลงลูกทุ่งนะครับก็ประสบความสำเร็จนะครับร้องเพลงลูกกรุงก็เคยร้องนะครับร้องเพลงฉ่อยเพลงอีแซวเพลงเรือเพลงเกี่ยวโค้งเกี่ยวข้าวณปัจจุบันนี้ท่านมีอาชีพนะครับพิเศษมาอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือ
ค่ะ โอ้โห
ทำขวัญนาค
ทำขวัญนาคด้วย
ถูกต้องครับ
โอ้โหเห็นพี่ไทยบอกว่าฟังเพลงของท่านแล้วหายใจสามช่วงแล้วท่านยังไม่หยุดโห่
โหเป็นคนที่โหเนี่ยนานที่สุดในประเทศไทยโห ไปเนี่ยผมอะแอบหายใจไปสามแล้วนะถ้ายังโห
รอฮิวไม่ได้เลย
อยู่เลย
รอฮิวนานมากเลย
โอ้โห
แหมฟังประวัติท่านยาวเป็นหางว่าวขนาดนี้นะคะไปเจอท่านเลยค่ะในช่วงนานาสุขภาพกับศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงนักร้องเพลงลูกทุ่งประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด คุณชินกรไกรลาศค่ะ
ชินกรไกรลาศเดิมชื่อชิน ฝ้ายเทศ เป็นชาวจังหวัดสุโขทัย เกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ปัจจุบันมีอายุ หกสิบหก ปี ในวัยเด็กนั้นชอบร้องเพลงและมีความสนใจในเพลงพื้นบ้านเป็นอย่างมาก อาชีพการเป็นนักร้องของชินฝ้ายเทพ เริ่มต้นเมื่อได้พบกับครูพยงมุกดา และได้ร้องเพลงบันทึกแผ่นเสียงครั้งแรกในเพลงลูกทุ่งลำลึก โดยใช้ชื่อในการเป็นนักร้องว่าชินกรไกรลาศ ซึ่งครูพยงมุกดาเป็นคนตั้งชื่อให้ อันมีที่มาจากอำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัย ถิ่นกำเนิดของชินกร ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ครูพยงมุกดาได้แต่งคำร้องเพลงยอยศพระหล่อ โดยนำทำนองเพลงลาวกระทบไม้มาใส่ เพื่อใช้ประกอบภาพยนตร์เรื่องพระรอ เพลงยอยศพระรอได้รับความสำเร็จอย่างมาก กลายมาเป็นสัญลักษณ์ของชินกรไกรลาศตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา และเพลงยอยศพระลอได้รับรางวัลแผ่นเสียงทองคำพระราชทานเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เพลงยอยศพระลอและครูพยงมุกดาก็ได้รับรางวัลเพชรในเพลงของกระทรวงวัฒนธรรมจากการใช้ภาษาไทยดีเด่น ชินกรไกรลาศนอกจากจะเป็นนักร้องลูกทุ่ง ยังได้ศึกษาเพลงพื้นบ้านกับหวังเต๊ะและแม่ประยูร เพื่อเอาเพลงพื้นบ้านต่างๆ เช่น ลำตัด เพลงฉ่อย เพลงเกี่ยวข้าว เพลงเรือ และเพลงอีแซว ผสมผสานกันเข้ากับการแสดงดนตรีลูกทุ่งจนประสบความสำเร็จ ได้รับการต้อนรับจากแฟนเพลงเป็นอย่างดี ตลอดชีวิตของชินกรไกรลาศได้รับรางวัลต่างๆมากมายอย่างไม่สามารถกล่าวได้หมดในเวลาอันสั้น แต่รางวัลที่ภาคภูมิใจที่สุดก็คือ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ชินกรไกรลาศ ได้รับยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง
สวัสดีครับ กำลังย่างหกสิบเจ็ดครับ ก็มีความรู้สึกว่าเราถึงเส้นชัยในระดับหนึ่ง มาถึงเส้นของความเป็นคนผู้มีสูงวัย
มันต้องปรับตัวต้องอะไรไหมครับ
เออผมปรับล่วงหน้าก่อนแล้วฮะ ตั้งแต่บรรลุนิติภาวะ รู้จักเรื่องราวของชีวิตดีก็ก็ค่อยๆปรับตัวมาคือคนที่อยู่ในสายธรรมะเนี่ย มันจะเข้าใจเข้าใจเส้นทางชีวิตได้ดีมันก็เลย มีความรู้สึกว่าเราพัฒนาได้ไม่ยาก ก็อยากจะพูดถึงคนที่ลืมด้วยนะครับ รวยรวยจนลืมลืมว่าตัวเองมีเท่าไหร่ รวยจนลืมว่าตัวอายุเหลือเท่าไหร่ นะครับก็พอ อายุคนเราสมมุติว่า ตัวเลขสมมุติกันแล้วกันนะฮะ สมมุติว่าผมมีอายุแปดสิบ ตอนนี้ผมก็เหลืออยู่ประมาณสักสิบ สิบปีเศษ ใช่ไหมฮะ ไอ้ไอ้ไอ้ที่เหลืออยู่เนี่ยเราจะทำอะไรที่ให้มัน เป็นความบริบูรณ์ของชีวิตได้มากที่สุดสมมติว่า ถึงเจ็ดสิบแล้วเนี่ย เราจะต้องถามตัวเองว่า เราควรจะต้องปรับตัวเองอย่างไรถึงจะให้เหมาะสมกับวัย
แดนสวงเหนือปวงหนุ่มได้
ใช้ชีวิตอย่างไรก็คือพยายามทำความเข้าใจกับชีวิตตัวเอง เช่น เอ๊ะทำไมมันปวดคอ ทำไมมันปวดหัว อ๋อ เราไม่ยืดมันเลยยึด เพราะไอ้ตัวยึดยึดเนี่ยมันจะทำให้เราเครียดใช่ไหมครับ เส้นเอ็นใหญ่เก้าร้อยเอ็นน้อยเก้าพันอะไรต่างๆเนี่ยมันยึดดึงถึงกันไปทั้งร่างกายอย่างนี้
ให้เข้าใจชีวิต
อ่าเข้าใจอ้าวถ้าเราไม่ยืดมันก็ยึด สังเกตดูไหมครับคนแก่เนี่ย อ่า จะเตี้ยลง
ค้อมค้อมตัวลงเรื่อยๆ
มันมันมันจะถูกยึดลงไง ยึดมันก็สั้นแต่ถ้าเรายืด ผมทำไงรู้ไหม
ทำไงครับ
บ้านเมืองมีขื่อมีแปรนี่ เอาเชือกผูกไม่ใช่ผูกคอตายนะ เชือกผูกท่อนไม้ แล้วก็
โยงกับสื่อ
ขย่ง ขย่งแล้วก็ทิ้งส้น มันได้ยืดแหละ
เหมือนเพชรข้าล้นร่วงอยู่บนกองขยะ เหมือนดังแม่พระ มาคลุกเคล้าเปื้อนโคลนตม
เคยได้ยินคำนี้ว่ามารคอหอยไหมล่ะ เนี่ยนักร้องเนี่ยจะมีมารคอหอย แล้วอะไรที่เป็นมารคอหอยล่ะ ไอ้เสม เสมหะ ครับไอ้เสมนี่แหละ มันเกิดจากอะไรล่ะ อ๋อเกิดจากการเจ็บคอ แล้วอะไรมาทำให้เจ็บคอล่ะอ๋อร้องเพลงมาก อ่าร้องเพลงมากไอ้คนอื่นก็ร้องเพลงมากอ๋อเราร้องเพลง อ่าตะโกนดังไปหน่อยอ่าก็ก็ต้องร้องโดยพอประมาณที่ว่าเราควรใช้กำลังขนาดไหนกับการร้องเพลงเพื่อไม่ให้กระทบกระเทือนกล่องเสียงหลอดเสียงเรามีทรัพย์สมบัติชิ้นเดียวในโลกนี้สำหรับตัวเราก็คือเสียงเป็นทรัพย์ ทำไมถ้าเราไม่รักษาเสียงทรัพย์เราจะมีเหลือหรือ จะมีใช้หรือ สุขภาพ ก็ต้องดูแลมันนะครับ คือแม่ตะกี้เนี่ยเขาเลี้ยงอาหารโอ้เอาอาหารมาเยอะเลย ผมก็บอกว่า ไอ้เรื่องกินมันไม่ยากหรอก มันยากตอนย่อย <laughs> ย่อยยาก ไปอาหารที่เรากินไปเนี่ยสมมุติเรากินนิดเดียวนะเอาแค่ลืมหิวเนี่ย มันย่อยหมด เดี๋ยวก็ย่อยหมดแต่แล้วก็กินใหม่ เอาแค่ลืมหิว เดี๋ยวมันก็ย่อยหมด อ่ากินใหม่เอาแค่ลืมหิวมันก็ย่อยหมด แต่ที่กินเยอะๆมันย่อยไม่หมด มันก็ไปกองอยู่สะสมอยู่ในนี้ มันก็แปลงแปลงมาเป็นไขมันให้เรา ต้องการไหมล่ะ อ่าฉะนั้นต้องกินแค่ลืมหิว
ยุคไหนในภาราริษยาแตกแยกกัน เครือญาติหวาดระแวงเนื่องจากแย่งครองเขตคัน ดุจช้างที่ชนกันหญ้าแพรกนั้นยอมล้มตาย
ความสุขในชีวิตตอนนี้ก็คือ เข้าใจตัวเอง เข้าใจว่าตัวเองเนี่ยมีขีดความสามารถขนาดไหนควรทำอย่างไร เพื่อจะให้สมดุล ในร่างกายและจิตใจ ก็อยากจะบอกกับท่านผู้ชมนะครับว่าถ้าเราไม่ดูแลตัวเองให้ดี สิ่งที่คุกคามตัวเราก็คือโรคภัยไข้เจ็บ ก็อยากจะ ร้องเพลงให้ฟังชื่อเพลงไม้เท้าเพื่อนแท้ มอบสำหรับคนที่ไม่ดูแลตัวเอง อานิจจังสังขารพอนานเข้า ก็ปวดร้าวหลังไหล ไปทั่วร่าง เคลื่อนไหว ไม่คล่องร้องครวญคราง ต้องหาทางประคองกายไปตามบุญ เคยแคล้วคล่องต้องช้ากว่าเมื่อ ก่อนทนอาวรณ์วาบวามตามโลกมุน
ยามใดขาดญาติยามาค้ำจุน
แขกรับเชิญในช่วงนานาสุขภาพ จะได้รับของขวัญจากบริษัท G Herb จำกัด
ต้องพึ่งบุญมาเท้า
ช่วงเกร็ดสุขภาพจาก G Herb ท่านทราบหรือไม่ การดื่มกาแฟจะช่วยป้องกันโรคอัลไซเมอร์ได้ ในปัจจุบันนี้มีผลงานวิจัยจากหลายสถาบัน พบว่า กาแฟคือตัวกระตุ้นการทำงานของสมองให้เปิดปิดได้อย่างเหลือเชื่อ มีงานวิจัยจำนวนมากในยุโรปชี้ว่า คนวัยกลางคนที่ดื่มกาแฟวันละ สามถึงห้า ถ้วย จะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคอัลไซเมอร์ในบั้นปลายชีวิตได้ถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แกรี่ อาเรดาส นักวิจัยมหาวิทยาลัยเซาท์ฟลอริดา กล่าวถึงข้อดีของกาแฟว่า มันช่วยลดสารเอมิลอยด์ในสมองที่เป็นสาเหตุของโรคสมองเสื่อม และยังมีสารต้านอนุมูลอิสระอีกด้วย จึงแนะนำให้ดื่มกาแฟเป็นประจำ ยกเว้นผู้ป่วยและแพทย์สั่งห้าม มีการศึกษาวิจัยเรื่องการกินกาแฟกันมามาก ทุกวันนี้สามารถบอกได้ว่า คาเฟอีนในกาแฟสามารถช่วยเพิ่มการทำงานของสมอง หรือเพิ่ม ไอ คิว ของคนกินได้ การดื่มกาแฟช่วยกระตุ้นสมองให้แจ่มใสทำงานดีขึ้น แต่ก็ไม่ควรที่จะดื่มมากเกินไป จะมีผลข้างเคียงที่ไม่ดีเกิดขึ้นได้ ช่วงเกร็ดสุขภาพสนับสนุนโดย บริษัท จีเฮิร์บ จำกัด โทร ศูนย์ สอง เก้า ห้า สาม แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด ศูนย์ สาม ห้า แปด
ท่านผู้ชมคะในช่วงนี้คือช่วงทันโรคกับหมอสมหมายค่ะซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกับคุณหมอเพื่อให้รู้เท่าทันโรคมะเร็งกันค่ะพี่ไทย
ถูกต้องครับน้องกวางครับคืออยากจะเรียนคุณผู้ชมอย่างนี้ครับว่าในแต่ละวันเนี่ยนะครับผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งเนี่ยนะครับจะมา
ค่ะ
มาให้คุณหมอเนี่ยรักษาเยอะแยะมากมายเหลือเกินนะครับ
อืม
ทีนี้ผมอยากจะทราบว่าคุณหมอเนี่ยเจอเจอโรคมะเร็งอะไรมากที่สุดนะครับที่คนไข้มาให้คุณหมอรักษาเนี่ย
ค่ะ
มะเร็งมากที่สุดผู้ชายก็ปอดก็ตับ
ครับ
ปอดกับตับ
เออผู้
อืม
อืม
หญิงก็เต้านมก็ปากมดลูก แต่
อืม
อ๋อ
ผมพบว่าขณะเนี้ย มะเร็งลำไส้กับมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเนี่ยมันมากขึ้นเหลือเกิน
อื
ขยายมันเพิ่มมากซึ่งแต่ก่อนนี้ไม่เคยมีนะครับเดี๋ยวนี้เราพบมากขึ้นมากขึ้นนะครับ
ม ค่ะ
อ่าล่ะครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกับคุณหมอสมหมายนะครับในเรื่องของมะเร็ง
อืม
ต่อมน้ำเหลืองครับ
ต่อมน้ำเหลืองอ่ะแล้วถ้าพูดถึงมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเนี่ยเกิดจากอะไรคะคุณหมอ
<laughs> ครับ ครับผม
ตอบไม่ได้ครับมันจะเกิดมันจะเกิดมันเกิดเองครับ
ตอบไม่ได้ อ้าวอย่าง
ครับ
มันไม่มีสาเหตุนะฮะมันมี
นี้
โอ้เขายังไม่มีเขายังหาสาเหตุไม่ได้
สาเหตุว่า
อ้าว
ว่าเกิดขึ้นจากอะไร
ครับ
คนที่คนคนบกพร่องเรื่องเกี่ยวกับน้ำหลงน้ำเหลืองนี้มีโอกาสได้เป็นไหมฮะ
เอาอย่าง อ่า
อันนี้ตอบไม่ได้ครับแต่ว่าเราพูดกันว่ามันมีกี่อย่างดีกว่า
มีกี่อย่าง
เออ
เออ
มะเร็งต่อมน้ำเหลืองเนี่ยมันมีสองอย่าง
ค่ะ สองอย่าง
เออ
อย่างที่หนึ่งครับ
อย่างที่หนึ่งเขาเรียกว่า Hodgkin disease เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วมะเร็งต่อมน้ำเหลืองอีกอย่างเขาเรียกว่า นอนฮอดกิน
มันต่างกันยังไงครับ
แตกต่างใช่
อ้าวมัน
เออสองอย่างมัน
ยังไง
คือฮอดกินเนี่ย
แตกต่างกัน
ทางแผนปัจจุบันบอกว่ารักษาง่ายกว่านอนฮอดกิน
นอนฮอดกินคือ
อื ม
ก็มะเร็งต่อมน้ำเหลืองแบ่งสองอย่าง
เป็น
นั่นน่ะสิครับ
แล้วอาการมันแตกต่างกันไหมคะสองอย่างนี้
เออ คล้ายกัน
คล้ายกันด้วย
คล้ายแต่ว่ามะเร็งต่อมน้ำเหลืองเนี่ยอา อาการมันร้ายมากกว่า
อ๋อเหรอครับ
เอออะไรนะคือคือไอไอไอฮอดกินเนี่ยครับมันจะโผล่เป็นก้อน
อ๋อ อ
ขึ้นมาชัดืมาก
แล้วเรา
ม
โผล่เป็นก้อนแล้วเราก็ตัดตรวจเราก็รู้ว่าเป็นฮอดกินหรือ
อ่า
non-Hodgkin
และไอ้นอนเนี่ยฮะไอ้นอนมันมันเป็นอันตรายไหมฮะ
อืม
non-Hodgkin อันตรายมาก
มันไม่เป็นก้อนใช่ไหมคะ
ก็เป็นก้อนสิครับ
เป็นก้อนเหมือนกัน
เป็นก้อนเหมือนกัน
อืม
ทีนี้มะเร็งต่อมน้ำเหลืองเนี่ยเราจะบอกสาเหตุเราบอกไม่ได้ครับแต่ว่า
ค่ะ
เราพบว่าบางคนเป็นไข้อยู่เดือน
ครับ
ไม่หาหาสาเหตุไม่ได้
อืม ค่ะ
พอไปเจาะกระดูกเจาะเลือดพบว่าเจาะกระดูกสันหลังนะฮะ
ค่ะ
พบว่าเป็นมะเร็ง ต่อมน้ำเหลือง
อ๋อ
ยี่ห้ออะไรฮะ
ฮอตหรือนอนฮอต
ไม่ใช่ไม่ใช่ฮอตฮอตนี่พบน้อยกว่า
อ๋อนอนฮอตพบ
อ๋อ
นอนนอนฮอตกินพบมากกว่า
มากกว่า
อ่า
ไอ้ฮอตกินเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ในหมอแผนปัจจุบันและในตำราเขาบอกรักษาง่ายกว่านอนฮอตกิน
แต่ดันเจอน้อยกว่า
น้อยกว่าด้วย
ตัวที่เจอมากกว่ากลับรักษายาก
รักยากครับ
โอ้โห
แล้วนอนนอนฮอตกินมันก็มีหลายอย่าง
ใช่ อืม
อืมมัน
มันมีแยกออกมาอีก
มีมี
มีแยกอีกครับ
แยกสาขาเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เป็น B cell T cell มัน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 เขาในตรวจเลือดเขาจะบอกให้
มะเร็งต่อมน้ำเหลืองเนี่ยนะครับโดยมากเนี่ยจะมีจะพบอายุประมาณสักเท่าไหร่ฮะ
ค่ะ
ตั้งแต่เด็กจนแก่พบได้หมด
ได้หมดเลย
ทุกเพศไหมคะ
ได้หมด ทุกเพศ
ผู้หญิงผู้ชายเป็นได้เท่า
ทุกเพศทุกวัย
เป็นได้หมด
กัน ทุกเพศทุกวัยเลยพี่ไทย
ครับ
อือฮึ
แล้วก็
ไม่งั้นน่ากลัว
ถ้าเผื่อเป็นฮอดกินแล้วก็ทางแผนปัจจุบันบอกว่ารักษามีโอกาสหาย
ค่ะ
ครับผม
แต่ถ้านอนฮอดกิน
อืม
นะครับเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองชนิดนอนฮอดกินนะ รักษายากพอรักษาให้ยาเคมีไปแล้วหรือก้อนใหญ่ก็ฉายแสงด้วยประเดี๋ยวมันโผล่อีก
ค่ะ
แล้วอย่างนี้เกิดมาปุ๊บมีมีโอกาสได้เป็นเลยไหมฮะเกิดจากท้องพ่อท้องแม่มาคลอดออกมาปุ๊บเนี่ยมีโอกาสเป็นเลยไหม
อ่า
ในคนที่เกิดมา
ครับ
มีเซลล์ที่จะเป็นมะเร็งอยู่ตลอดเวลาทุกคน
ทุกคน
ตั้งแต่เริ่มอุแวะอุแวะเลยอ่ะ
ครับ
อ๋อแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่า
ครับ
อ่า
เราเนี่ยไปตรวจเบื้องต้นอ่ะของเราตรวจด้วยตัวเองอย่างเงี้ย
อืม อ่าฮะ
จะมีวิธีป้องกันได้ไหม
ไม่ไม่ป้องกันไม่รู้ครับก็ก็สมมุตินะนี่
ค่ะ
ตรวจได้ไหม
เราพูดเฉพาะมะเร็งต่อมน้ำเหลืองกันนะ
อ่าอ่าตรวจเอง
ใช่ค่ะ
อ่า
ได้ไหมฮะตรวจเอง
ไม่ได้อะครับสังเกตอาการ
เมื่อกี้ถึงบอกไงว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีต่อมอะไรโตเลยเราก็ไม่มีอาการเป็นไข้ด้วยเราจะสังเกตยังไงล่ะคะ
ไม่มีอะไรอืม อ๋อ โดยมากนะครับ
ค่ะ
ถ้าเผื่อไม่มีไข้ มันมักจะมี ก้อนให้ขึ้นมาเห็น เช่นอยู่ดีๆมีก้อนที่หัวเข่า
อ๋อ ค่ะ
อ่า
ไปเจาะไปตรวจมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเออ
อืม
ผมมีคนไข้เด็กคนมีก้อนที่ศีรษะ
ค่ะ
เจาะตรวจมะเร็งต่อมน้ำเหลืองซึ่งไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ที่มันเลย
ครับ ไม่ใช่ที่เขาจะขึ้น
ครับที่ต่อมน้ำเหลืองก็จะมีที่คอที่
อ่า
อ๋อ
ไหไปไอ้ไอ้รักแร้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
แสดงว่าคุณหมอพูดหมายถึงว่าในร่างกายของคนเราเนี่ยมันสามารถที่ขึ้นได้ทุกที่
ค่ะ ทุกจุด
ได้มะเร็งต่อมน้ำเหลืองสามารถจะขึ้นได้ทุกที่
นะ ได้ทุกที่
ถ้าเกิดว่าเราจะสังเกตเบื้องต้นอย่างจุดที่มันเริ่มขึ้นจุดเล็กๆเนี้ยมันจะ
ครับ
มีขนาดประมาณสักเท่าไหร่คะ
อ๋อมันก็เป็นจุดแล้วแต่ฮะอาจจะเซนหนึ่งอะไรเงี้ย
เซน
คือ
และ
หนึ่ง
คือ
อาการเขาเป็นไงฮะจะปวดไหม
ไม่มีอ่ะมันจะไม่ปวด
อ่ะไม่ปวดไม่เจ็บอะไรเลย
ฮะ ไม่ปวดไม่เจ็บครับ
บางคนก็คิดว่าเป็นลูกพังผืดเหมือนแบบว่าไปกดจุดนวดอะไร
เออซีสอะไรเงี้
ครับ
อย่างนี้
ยซีส
ฮะทีนี้ ผมมีหลักว่า
ค่ะ
ถ้าใครมีก้อนผิดปกติ
อืม
อยู่ดีๆเนี่ยไม่มีอะไรเลยมีก้อนคือมาตรงอาคอ
ค่ะ
มันก็ต้องไปตรวจแล้วแล้วก็ตรวจไงก็ต้อง
อืม
ผ่าตรวจหรือเจาะตรวจว่าเป็นมะเร็งหรือเปล่าเป็นอักเสบหรือเป็นมะเร็ง
อืม ค่ะ อ๋อแปลว่าต้องสังเกตตัวเองดี
เข้าใจไหมฮะอืม
สมมุติว่าเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเสร็จเรียบร้อยมารักษากับคุณหมอ
อืม
สมมุติรักษาเรียบร้อยแล้วปุ๊บเขาจะกลับมาเป็นอีกไหม
เป็นอีก
มีโอกาสนะครับ
มีโอกาสมะเร็งแผนปัจจุบันเนี่ยรักษานี่คุณหมอทั่วไปที่รักษาเขาก็บอกว่าระวังนะมันจะงอกได้อีก
เพราะว่า
ๆอืม
อ๋องอกได้อีก
ครับงอกก็หมายความว่าเกิดมาอีกไง
เห็นคุณหมอเล่าให้ฟังว่ามีอยู่เคสหนึ่งไปขึ้นที่เต้านมแล้วไม่รู้ว่าเป็นมะเร็งเต้านม
อืม โอ้ไม่เป็นเคสหนึ่งหลายเคสหลายเคสหลายเคสเราพบว่า
หลายเคสด้วย ค่ะ
มีก้อนเต้านม
ค่ะ
เราก็นึกว่าเป็นมะเร็งเต้านม
อ่า
เราก็ เอาควักก้อนนั้นมาตรวจปรากฏว่าไม่ใช่มะเร็งเต้านมเป็น
ค่ะ
อ้าว
มะเร็งต่อมน้ำเหลืองในเต้านม
ซึ่งรักษาแตกต่างกันด้วยใช่ไหมคะ
ต่างกันครับเพราะมาถ้าเป็นอย่างนั้นคุณหมอท่านก็อาจจะไม่ตัดเต้านม
ค่ะ
อาอาจจะให้ยาเคมีเลยเข้าใจไหมื
อ ม
เพราะว่า มะเร็งต่อมน้ำเหลืองเนี่ยเริ่มแต่แรกเนี่ยต้องรักษาด้วยยาเคมี
อ
แล้วก็ถ้าก้อนใหญ่
ื ม ค่ะ
ก็จะฉายแสงร่วมด้วย
แล้วคุณหมอครับคนท้องนี่เป็นได้ด้วยเหรอครับ
อืม อันนี้เขาท้องโตเองเปล่าพี่ไทย
อ๋อเหรอ
คนละเรื่องครับอันนี้คนละเรื่อง
<laughs> อันนี้ไม่ใช่
โทษที
อ่า
อ่าแต่
ไม่ท้อง
อันนี้อันนี้เป็นโรคตับ
ทีนี้ แต่ทีนี้คือสำคัญว่าจะต้องเจอให้คือตรวจให้รู้ว่าเป็นเชื้อจากมะเร็งอะไรกันแน่เป็นต่อมน้ำเหลืองหรือเป็นเต้านมเพราะวิธีการรักษาถ้ารักษาผิดก็คือ
ก็ใช่นะครับใช่มันเนื้อผลผลเนื้อเนี่ยสำคัญที่สุด
มันไปไม่เป็นเลยถูกต้องไหมคะ อื
อือฮึเข้าใจไหมฮะ
ม
ครับ
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่า บางหมอก็ตัดเต้านม
ครับ
แล้วก็ให้เคมี
อืม
ครับ
ค่ะ
อ่าทีนี้บางหมอก็ พักแล้วไม่ตัดให้เคมีเลย
อื
เข้าใจไหมฮะอ่า
อ๋อเขาจะรักษาแตกต่างกัน
ม
เพราะมันมันเกี่ยวกับเล็กใหญ่
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าการที่อยู่ดีๆมีก้อนเต้านมเนี่ยเรา
ผม
อืม
จะไม่นึกถึงมะเร็งต่อมน้ำเหลืองในเต้านมเพราะมันหายาก
นั่นน่ะสิ
อ่ามันน้อยคนที่จะเป็นนะครับอ่า
อืม ทีนี้ชอบมีคนพูดเหมือนกันว่าเนี่ยเป็นโรคน้ำเหลืองไม่ด
เออ น้ำเหลืองไม่ดีแผลๆนิดนึงแบบอะไรมันน้ำเหลืองมันไหลเยอะมันไหล
ีเป็นแผล
ไม่ใช่
ย้อย
อืม
ไม่ใช่
อันนั้นไม่เกี่ยวนะ
มะเร็งต่อมน้ำเหลืองมันขึ้นต้องเป็นก้อน เออ
อ๋อ
จะสมมุติว่าเป็นต่อมน้ำเหลืองที่คอมันก็ขึ้นนูนมาให้เราคลำได้
คลำปุ๊บจะรู้เลย
อืม
รู้ครับมันก็เหมือนไอ้ไอ้ลูกชิด
ค่ะ
นะครับอยู่ใต้อยู่ใต้อยู่ใต้เนี่ยครับ
ขนมลูกชิด ลูกใสๆอื
แบนๆอยู่ใต้หนัง
มแบนๆ อ๋อ
คุณหมอให้ให้ให้เขาเรียกว่ายืนยันได้ไหมครับว่าถ้าเกิดว่าใครเป็นมะเร็งต่อมลูกลูกลูก
น้ำเหลืองน้ำเหลือง
น้ำเหลืองจะต่อมลูกอะไรต่อมน้ำเหลืองแล้วเนี่ยมารักษาคุณหมอแล้วจะช่วยบรรเทาหรือว่าอาจจะหายหรือไม่หายอะไรยังไงฮะ
อ่า มันมันอย่างนี้นะครับจากประสบการณ์ของผมนะครับ
ครับ
ถ้าเป็นก็ คนไข้เนี่ย บางคนก็ก็เลือก
ครับ
เป็นเลือก
อ่าเขาจะเลือกรักษากับผมเลย
ค่ะ
อ่า
แล้วก็บางทีบางคนก็ก็รักษากับหมอแผนปัจจุบัน
ค่ะ
แล้วพอเสร็จเรียบร้อยแล้วยุบมันเขาก็มาต่อยากับผมมารักษาด้วยวิธี ถ้า
อืม
ทำอย่างนั้นนะครับจะสามารถที่จะควบคุมมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเนี่ยให้โตยากขึ้น
อ๋
ค่ะ
ครับ
อ
โตยากขึ้น
ครับโตยากขึ้นหมายความจะกลับมาเนี่ยมันยากขึ้น
ด้วยความแตกต่างก็คือตัวยาของสมุนไพรด้วยใช่ไหมคะ
เราเรารักษาก็อย่าลืมนะ
อืม
ผมบอกแล้วว่าผมใช้สมุนไพรร่วมกับแผนปัจจุบัน
อ่
อืมนี่คือ
เข้าใจไหมฮะ
า
ความแตก
อืม
เอาเลยครับคุณหมอครับ
ต่าง
อืม
ทีนี้ก็คุณหมอต้องพูดให้คุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านแนะนำหน่อยนะครับว่าวิธีการป้องกันยังไงอะไรยังไงที่จะไม่ให้เกิดมะเร็งต่อมน้ำเหลือง
อืม ต่อมน้ำเหลือง
มะเร็งต่อมน้ำเหลืองกันไม่ได้ครับแต่เฝ้าสังเกตได้เฝ้าสังเกตว่ามีก้อนที่ไหน
อืม
ครับ
แล้วก็เราก็ตัดก้อนนั้นไปตรวจ เข้าใจไหมฮะ
ค่ะ
บางคนก็มีก้อนแล้วตัดไปตรวจก็เป็นเนื้องอกธรรมดาก็แล้วกันไป
หมายถึงว่ามีก้อนปุ๊บก็ต้องรีบไปหาหมอ
อืม
ต้องรีบเอาออกตรวจนี่ครับอ่าแล้วก้อนที่ส่วนมากที่เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองก็ที่แถวคอ
รีบไปพบแพทย์ใช่ไหมครับ อืม
อื
นะฮะ
ม
ที่ส่วนมากที่พบ
จะมี ส่วนมากที่พบ
อือ
ประมาณ
นี่
หือ
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ครับตั้งแต่คอเนี่ยครับบริเวณนี้ครับบางคนก็มีที่ไหปลาร้า
อืม ไหปลาด้วยอืม
ครับ อ่าทีนี้ไอ้ที่ผมพูดว่าไปพบที่อื่นนะมันเป็นส่วนน้อยแต่มันจะขึ้นแถวนี้ให้เราเห็นมาก
ค่ะ อื
เข้าใจไหมฮะ
มเอาล่ะอ่ะพี่ไทย
ครับผม ครับผม
เป็นก้อนค่ะ
อ่ะ
ล้อเล่นอันนี้ยุงกัด
ก้อนเหรอ
<laughs> แหมพูดให้ตกใจเลยนะคะค่ะคุณผู้ชมคะถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะก็สามารถมาปรึกษาคุณหมอสมหมายได้นะคะตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอค่ะแล้วก็มาพบกับเราแบบนี้ทุกวันจันทร์ค่ะพี่ไทย
ครับผมตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเป็นต้นไปถึงเที่ยงนะประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับได้ความรู้จากคุณหมอสมหมายไปเยอะแยะมากมายเหลือเกินนะครับและต่อไปนี้นะครับดูรายการของเราเสร็จแล้วเนี่ยต้องตรวจดูร่างกายของตัวเองด้วยนะครับ
ค่ะ อืม
ว่ามันมีอะไรผิดแปลกไปหรือเปล่า
มีก้อนขึ้นหรือเปล่า
อ่ามีก้อนขึ้นอะไรตรงไหนเนี่ยถ้าเกิดมีก้อนขึ้นนะครับไม่ว่าจะส่วนใดของร่างกายนะครับต้องรีบไปพบแพทย์โดยเร็ว
ค่ะรีบปรึกษา
เอาไปตรวจดูครับว่าเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองหรือเปล่า
ค่ะวันนี้ได้ความรู้ครบครันจริงๆนะคะขอบคุณคุณหมอสมหมายทองประเสริฐด้วยค่
อืม
สวัสดี
ขอบ
ะ
ครับสวัสดีครับ
กราบขอบพระคุณมากครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะและพบกับรายการอายุวัฒนะทุกวันจันทร์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะวันนี้เราสามคนพี่ไทยกวางและคุณหมอสมหมายลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่
ครับสวัสดีครับ ขอบพระคุณมากครับ